ต่อมานะคะ เมื่อกี้นี้เรารู้แล้วว่าเราจะต้องไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มที่ไหน คราวนี้ค่ะ เราจะมา ดูว่าเวลาที่เราไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เราเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เราจะได้รับเอกสารใดๆฉบับ เราจะได้รับเอกสารฉบับไหนบ้าง อย่างตัวอย่างที่อาจารย์โชว์อยู่ในสไลด์เป็นแบบภพสองศูนย์แบบภพสองศูนย์เนี่ยจะเป็นแบบในกรณีที่เจ้าหน้าที่อ่ะเขายื่นให้เราในกรณีที่เราเนี่ยไปจดทะเบียนในภพศูนย์หนึ่งเรียบร้อยแล้ว พอเราจดเรียบร้อยเขายื่นภพสองศูนย์ให้เรา เราจะต้องเอาแบบภพสองศูนย์ตัวนี้ค่ะ ไปติดตั้งหรือแสดงโชว์ไว้ที่สถานประกอบการของตัวเอง นิสิตลองสังเกตดูนะคะว่าสถานประกอบการแต่ละร้านนะคะเขาจะมีแบบภพสองศูนย์ตัวนี้แขวนไว้กลางหน้ากิจการเลยหรือตั้งโชว์ไว้ในตู้กระจกใดๆก็ตาม เพื่อแสดงให้รู้ว่าเขาเป็นผู้ประกอบการอย่างถูกต้องนะ นะคะ หากมีหลายที่ก็ต้องแสดงไว้หลายที่ให้เห็นเด่นชัดนะคะแล้วต้องแสดงเด่นชัดด้วย เปิดเผยหากหายหรือชำรุดนิสิตจะรอนานเนิ่นนานไม่ได้ต้องรีบขอใบใหม่ทันทีภายในสิบห้าวันนับจากวันที่มันฉีกขาดหรือมันสูญหายนะคะ นี่ก็คือความจำเป็นของการมีเอกสารต้องแสดงโชว์นะคะเผื่อบางทีวันดีคืนดีนะคะสรรพากรอาจตรวจสอบอาจลงพื้นที่ในการตรวจสอบแล้วเราไม่ไม่มีเอกสารใดๆแสดงโชว์นี่มันก็จะเข้าข่ายนะคะกระทำความผิดในส่วนของการไม่เปิดเผยข้อมูลนั่นเอง ต่อมานะคะเป็นการจัดทำใบกำกับภาษีค่ะการจัดทำใบกำกับภาษีให้ถูกต้องเราจะมาดูกันว่าเราจะทำยังไงนะให้ใบกำกับภาษีบริษัทของเราเนี่ยมันถูกต้องและมันใช้ในการตรวจสอบได้ ค่ะตามมาตรา แปดสิบหก แห่งประมวลรัษฎากรนะคะเขากำหนดไว้แล้วว่าผู้ประกอบการจดทะเบียนเนี่ยจะต้องจัดทำใบกำกับภาษีแล้วก็สำเนาใบกำกับภาษีทำไมต้องจัดทำต้นฉบับแล้วก็สำเนาต้นฉบับเนี่ยเราจะเอาให้ผู้ซื้อสมมุติเราเป็นผู้ขายใช่ไหมคะต้นฉบับเราให้ผู้ซื้อแต่สำเนาเราจะเอาเป็นคนเก็บไว้เองก็เลยจะมีเอกสารตัวนี้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายแต่ผู้ขายแค่เก็บสำเนาผู้ซื้อได้ตัวต้นฉบับตัวจริงไปนะคะ สำหรับการขายสินค้าหรือการให้บริการทุกครั้งต้องจัดทำในทันทีที่ความรับผิดเกิดขึ้นพร้อมทั้งให้ส่งมอบต้นฉบับให้กับผู้ซื้อสินค้าหรือผู้รับผู้รับบริการนะคะ ในตัวสำเนาผู้ขายจะเอาเก็บไว้สำหรับในการบันทึกบัญชีส่วนตัวฉบับจริงผู้ซื้อจะเอาไปเคลมเอาไปเคลมเป็นแวตซื้อของเขานะคะเผื่อเขาได้ขอคืนเขาก็จะต้องใช้ตัวจริงนั่นเอง หน้าตาของมันเนี่ยเขียนเขียนไว้ว่าอย่างไรบ้างเราลองมาดูไปพร้อมๆกันนะคะในใบ กำกับภาษีเนี่ยสิ่งที่จะต้องมีเลยก็คือคำว่าใบกำกับภาษีต้องมีแล้วเห็นเด่นชัดอย่างที่อาจารย์เขียนมาให้ดูในรูปภาพนี้เห็นไหมคะใบกำกับภาษี อันที่สองค่ะชื่อที่อยู่ของสถานประกอบการแล้วเลขประจำตัวของผู้เสียภาษีอากรด้วยของผู้ประกอบการ อันที่สามนะคะชื่อที่อยู่หรือสถานประกอบการของผู้ซื้อ รวมถึงเลขที่ เลขที่ประจำตัวของผู้เสียภาษีด้วยต้องบอกให้เห็นเด่นชัดนะคะอันที่สี่หมายเลขลำดับของใบกำกับภาษีเลขที่เล่มที่อย่างเงี้ยค่ะต้องมี อันที่ห้าชนิดชื่อประเภทของสินค้านะคะรวมถึงภาษีมูลค่าเพิ่มนั้นด้วยยอดยอดที่เรา เราเรียกเก็บลูกค้ากี่บาทนะคะแล้วมูลค่าของสินค้านั้นต้องแยกออกมาก่อนนะคะแยกยอดออกมาก่อนว่ายอดที่เป็นมูลค่าสินค้าคือ หนึ่งพัน แล้วอีกบรรทัดหนึ่งก็แยกออกมาเป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบ บาทรวมกันแล้วต้องเรียกเก็บเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทก็คือตามแสดงในช่องเลยเราจะแสดงยอดสินค้าก่อน หนึ่งพัน ยอดแวตอีก เจ็ดสิบ บาทแล้วก็ยอดเรียกเก็บ หนึ่งพันเจ็ดสิบ แล้วก็มีวันเดือนปีระบุไว้ในใบกำกับภาษีแบบนี้ด้วย นะคะถ้าตามตัวอย่างแล้วนะคะตามตามตัวอย่างแล้วก็จะเป็นประมาณนี้รายการชื่อสินค้าชนิดสินค้าประเภทสินค้าราคาแต่ละชิ้นต่อชิ้นก็ระบุไปซื้อกี่ชิ้นนะคะก็คูณคำนวณไปในใบกำกับภาษีตัวนี้เลย และข้อความอื่นๆที่อธิบดีกรมสรรพากรเขากำหนดมาเลยนะคะสิ่งที่ต้องมี ก็คืออย่างเช่นในกรณีที่เป็นการจัดทำใบกำกับภาษีร่วมกับเอกสารอื่นหลายๆคนคงเคยเห็นใช่ไหมคะว่าใบกำกับภาษีบางทีจะออกมาเป็นปึกๆเลยเป็นปิ้นๆที่มันจะเป็นกระดาษที่มีรูอยู่ข้างๆอ่ะแล้วเราจะดึงรูๆพวกนั้นนะคะที่เป็นรอยปะออกพวกนี้ออกมาทีเป็นเจ็ดแผ่นในเจ็ดแผ่นนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างมีทั้งใบกำกับภาษีใบเสร็จใบส่งของใบรับสินค้า ใบแจ้งหนี้ มีอยู่ในนั้นเป็นปึกๆเลยดังนั้นเขาบอกไว้ว่านะคะถ้าเราไปจัดทำใบเสร็จใบส่งของใบแจ้งหนี้มีหลายฉบับอยู่ในชุดเดียวกันแล้วใบกำกับภาษีอะค่ะดันไม่ใช่อยู่ในแผ่นแรกอันนี้ต้องมีคำว่าเอกสารออกเป็นชุดระบุไว้ในใบกำกับภาษีนั้นด้วยคือพิมพ์บอกไว้เลย ว่าเอาเอกสารนี้ออกเป็นชุดแต่ถ้าทางที่ดีแล้วเราควรที่จะเอาใบกำกับภาษีเนี่ยขึ้นหน้าปกไว้เลย นะคะ สำหรับตัวสำเนาใบกำกับภาษีก็ต้องมีพิมพ์คำว่าสำเนาใบกำกับภาษีเก็บไว้ด้วยนะคะต้องมีคำว่าสำเนาใบไหนเป็นสำเนาต้องพิมพ์คำว่าสำเนาไว้ด้วย กรณีหากเป็นสถานีบริการปั๊มน้ำมันนะคะปั๊มน้ำมันจะต้องออกใบกำกับภาษีโดยต้องระบุเลขทะเบียนรถยนต์ของผู้ซื้อไว้ในใบกำกับภาษีเพื่อให้ผู้ซื้อเนี่ยสามารถเอา ใบเสร็จค่าน้ำมันเนี้ยไปเคลมแวตได้นะคะ และแล้วเรามาดูใบกำกับภาษีอีกแบบหนึ่งนะคะ อาจจะออกแบบเต็มกระดาษ เอ สี่ เลยก็ได้ หรืออาจจะออกเป็นกระดาษสั้นๆ เอ ห้า เอ อะไรก็ได้แล้วแต่เราออกแบบนะคะ แต่อย่างนี้ที่อาจารย์เอามาดูให้ดูก็คืออีกบริษัทหนึ่งเห็นไหมคะ เขาก็จะมีการเขียนแล้วก็แสดงโชว์ยอดไว้ ยอดสินค้า ยอดส่วนลดมีไหมอ่ะยอดแวตเท่าไหร่ รวมแล้วต้องเรียกเก็บเท่าไหร่เห็นไหมคะ เอกสารแบบเต็มรูปที่เราจะต้องเขียนมันทุกจุดอะค่ะ จะต้องให้ครบถ้วนนะคะ เลขที่เล่มที่ชื่อที่อยู่หมายเลข ประจำตัวผู้เสียภาษีอากรทั้งผู้ซื้อผู้ขายต้องมีให้เห็นเด่นชัด นะคะจำนวนราคา วันเดือนปีในการซื้อขายสินค้า อันนี้ก็ต้องเห็นเด่นชัดนะคะ ต่อมานะคะ นี่ไงที่อาจารย์บอกว่าเฮ้ยหากใบ กำกับภาษีมันออกมาเป็นชุดอะแล้วมันไม่ใช่เป็นชุดเดียวอ่าขอโทษค่ะ แล้วมันไม่ได้เป็นใบแรกอะค่ะ ใบกำกับภาษีดันไม่ใช่ฉบับแรก ฉบับแรกเป็นคำว่า ใบเสร็จสมมตินะคะ แต่ไม่ใช่ใบกำกับทำไงดีล่ะ ก็ต้องพิมพ์หัวไปนิดนึงนะคะ ว่าเอกสารนี้ออกเป็นชุด ต่อมานะคะก็จะเป็นการ จัดทำใบกำกับภาษีอย่างย่อ เมื่อกี้นี้เป็นการจัดทำใบกำกับภาษีแบบเต็มรูป เฮ้ย แต่ในกรณีที่เราขายสินค้าแล้วยอดไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะ มีการจัดทำใบกำกับภาษีอย่างย่อที่เราจะเห็นตามร้านสะดวกซื้อที่เราเข้ากันบ่อยๆนะคะ อย่างร้านเนี้ยค่ะ อาจารย์เอามาสาธิตให้นิสิตดูใบกำกับภาษีอย่างย่อของเขาเห็นไหมคะ ก็จะเขียนอยู่ในใบกระดาษเล็กๆของเขานะคะ เป็นสลิปนั่นแหละคล้ายๆกันนะคะ การที่กิจการใดจะออกใบกำกับภาษีอย่างย่อได้ ไม่ใช่นึกอยากจะทำก็ทำได้นะคะ ผู้ประกอบการคนนั้นที่เป็นผู้ประกอบการค้าปลีกหรือรายย่อยให้แก่บุคคลเป็นจำนวนมากคนนี้ค่ะ เขาจะต้องไปขออนุญาตจากอธิบดีกรมสรรพากรก่อน ต้องได้รับการอนุมัติจากอธิบดีก่อนนะคะว่าสามารถให้ออกใบกำกับภาษีอย่างย่อได้ โดยใบกำกับภาษีอย่างย่อเนี้ยสามารถออกโดยใช้เครื่องบันทึกการเก็บเงินเป็นการออกใบกำกับภาษีอย่างย่อเคยเห็นตามร้านสะดวกซื้อที่เวลาเราจ่ายเงินปุ๊บเขาก็จะเคาะเคาะเคาะยอดปุ๊บแล้ว เครื่องอะค่ะมันก็จะได้เงินทอนออกมาแล้วในขณะเดียวกันพอทอนเงินเสร็จปุ๊บใบกำกับภาษีแบบนี้มันก็จะปริ้นเอาออกมาด้วยเลยเคยเห็นใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเราจะทำทำได้เลยนะคะต้องได้รับการอนุมัติจากอธิบดีก็คือเราจะต้องยื่นเรื่องเสนอขอเรื่องในการออกใบกำกับภาษีอย่างย่อไปก่อนเพราะโดยปกติไม่ว่าใครก็ตามต้องออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปอยู่แล้วแต่ถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการค้าปลีกแล้วก็ ขายของเป็นจำนวนมากแล้วยอดเงินมันอาจจะไม่ได้มากต่อรายอย่างเงี้ยค่ะต่อลูกค้าคนนึงอาจจะไม่ได้มากก็สามารถที่จะไปยื่นเรื่องเพื่อขอดำเนินการออกใบกำกับภาษีอย่างย่อได้นะคะ สำหรับการจัดทำใบกำกับภาษีอย่างย่อเห็นไหมคะ อันนี้เป็นของบริษัทที่เราก็เคยเห็นปกติเลยนะคะ เขาก็จะมีคำว่าใบกำกับภาษีอย่างย่อ มีชื่อนะคะ มีชื่อย่อของผู้ประกอบการ มีเลขประจำตัวภาษีเสียภาษี มีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของของร้านนะคะ มีหมายเลขลำดับที่เล่มที่นะคะ มีชื่อประเภทของสินค้าที่เราซื้อ เราซื้ออะไรไปวันเดือนปี ราคาสินค้านะคะ โดยราคาสินค้าเนี้ยจะเป็นราคาสินค้าที่เขาทำไมคะ รวมภาษีมูลค่าเพิ่มมาแล้ว ถ้าเป็นใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปกับแบบอย่างย่อค่ะ มันจะต่างกันตรงที่ใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปเอาไปใช้เคลมแวตได้ คือเอาไปขอคืนได้ แต่ใบกำกับภาษีอย่างย่อไม่สามารถเอามาเคลมแวตได้ เนื่องจากมันไม่มีชื่อผู้ซื้อ ทุกคนเห็นไหมคะ ในใบกำกับภาษีฉบับนี้ไม่มีชื่อผู้ซื้อ เราจึงไม่สามารถเคลมแวตได้นั่นเองค่ะ